สวัสดีครับกลับมาเจอกันอีกครั้งนะครับผมไอซ์จาก YouTube Kamonway นะครับผมวันนี้นะฮะจะแนะนำว่ามือใหม่เนี่ยต้องกดยา buff อะไรบ้างนะครับผมในการไปเก็บเลเวลนะครับผมสำหรับใครที่เข้ามาดูครั้งแรกนะครับก็อย่าลืมกด Subscribe แล้วก็กดกริ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับเวลาคลิปใหม่ๆเนี่ยจะได้เข้า feed YouTube ครับ เทพ2.com เว็บซื้อบัตรเติมเงินออนไลน์ราคาพิเศษมีทั้งแบบบัตรเติมเงินและเติมผ่าน UID ทั้งเกม PC และมือถือท่านผู้ชมสามารถเข้าเว็บผ่านลิงก์นี้ได้คุณได้บัตร Kamonway ได้ค่าขนมสำหรับในเซิร์ฟ Class 4นะครับผมคนที่เห็นผม stream เนี่ยก็อาจจะแบบเฮ้ยทำไมคัส4มัน buff กันแบบ2แถว3แถวนะครับผมซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยยามันก็ส่วนหนึ่งแหละแต่อีกส่วนหนึ่งก็คือพวก buff ประจำอาชีพต่างๆเช่น Bishop Bard Dance แล้วพวกนี้มันจะให้ buff มาหลาย skill มากนะครับผมสำหรับมือใหม่นะครับผมเราเอาเรื่องของตัวเองก่อนนะครับผมนั่นก็คือการกดยาต่างๆที่เป็น buff ยานะครับผม ในการเก็บเลเวลนะครับเพราะว่า ต้องบอกเลยว่าคลาส4นะครับเขาไม่ค่อยปั๊มกันเท่าไหร่เหตุผลก็คือเลือดเรามันเยอะนะครับผมเนี่ยเลือด super novice hyper novice เนี่ยซัดไป 70,000 บางอาชีพนี่ขึ้นแสนแล้วนะครับจะมานั่งกดไว้กดบูเนี่ยมันไม่ได้นะครับผมและอีกอย่างหนึ่งเดี๋ยวนี้เขาก็ไม่ค่อยใส่ของดูด HP SP กันแล้วเหตุผลก็คือส่วนใหญ่จะไปใส่เอา damage กันมากกว่านะครับดังนั้นเนี่ย การเด้ง regen ต่างๆเนี่ยจะเป็นเรื่องของยาล้วนๆเลยนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่ายาที่เราต้องกดในการเก็บเลเวลเนี่ยมีอะไรกันบ้างนะครับผมซึ่งบอกไว้ก่อนเลยว่าไอ้ยาทั้งหมดนี้ส่วนใหญ่จะแจกฟรีอยู่ในกล่องเก็บเวลอยู่แล้วนะครับก็คือพวกกล่อง booster ต่างๆเนี่ยเขาจะให้ยามาอยู่แล้วนะครับผมมาที่ยาชุดแรกก่อนนะครับผมยาชุดแรกเนี่ยจะเป็นยาที่กดแล้วอยู่ได้ครึ่งชั่วโมงนะครับผมมันจะมีอยู่ประมาณ3ตัวนะครับผม1คือ Almighty นะครับผมเป็นยาเพิ่ม All Status 10นะครับได้ All Status 10 Attack 30 M Attack 30อยู่ได้30นาทีนะครับอันนี้ตายแล้วไม่หายนะถ้าเป็น Almighty แต่ถ้าเป็น Ultimate Food อ่ะตายแล้วหายนะครับอันนี้คือยาอันแรกเลยที่เราควรจะกดนะครับผมมันเพิ่ม stat ให้เราได้เยอะมากนะครับเนี่ยพอกดมาปั๊บนะครับผมคุณจะได้ buff All Status 10แบบนี้มาเลยนะครับอันนี้แหละเห็นไหมแค่กด Almighty เนี่ย buff คุณก็มาแล้ว1แถวนะครับยังไม่นับ buff VP พวกนั้นอีกนะฮะต่อมายาที่2นะครับผมก็คือ Power Booster นะครับ Power Booster เนี่ยก็เป็น buff 30นาทีเหมือนกันเพิ่ม Attack M Attack 30 Attack บวก 1% Hit ฟรี 30 FD 1 หน่วย ลดการใช้ SP ลง 5% Fix Cat Time ลดลง 30% แต่ว่า Fix Cat Time เนี่ยมันนับอันสูงสุดอยู่แล้วนะครับจริงๆก็ไม่ได้มีผลมากนะครับผมหลักๆเนี่ยเราต้องการ Attack M Attack เพิ่ม Hit ฟรีเพิ่มนะครับ FD เพิ่มนะครับก็กดไปนะครับผมปุ๊บก็ได้ buff เพิ่มอีกนิดนึงนะฮะซึ่งอันนี้ตายแล้วหายนะ ไม่เหมือน Almighty ไอยาฟ้าๆนี่ตายแล้วหายนะครับต่อมายาสีเขียวอันนี้ Unlimited Drink นะครับอันนี้เนี่ยเหมาะสำหรับนักเวทซะส่วนใหญ่ก็กดได้ทุกคนแต่ว่าค่อนข้างดีกับนักเวทเป็นพิเศษนะครับผมยานี้กดปุ๊บได้ Max HP 5% Max SP 5% 30 นาทีเพิ่มพลังโจมตีเวททุกธาตุ cri damage และก็เพิ่ม damage ตีไกลอีก 5% และไล่เวทไม่โดนยกเลิกมันก็คือคล้ายๆกับเราใส่การ์ดเพนตลอดเวลานั่นเองนะครับผมซึ่งอันนี้แหละทำให้คนที่เล่นนักเวทแบบยังไล่ไม่ไร้หลอดเนี่ยสามารถเล่นได้นะครับผมเพราะว่าเราไล่ไม่โดนขัดเพราะว่าด้วยความที่คัส4เนี่ยมันเป็นแบบถล่มภูเขาเผากระท่อมนะครับผมไปเก็บเวลทีนี่มอนมาเป็นฝูงนะครับผมถ้าเราไล่เวทแล้วโดนขัดนี่นักเวทนี่ตายแน่นอนนะฮะดังนั้นเนี่ยยาเนี้ยก็ค่อนข้างเหมาะกับนักเวทมากมีก็กดเลยนะครับผมก็กดไปปั๊บอ่ะ มันจะเป็นรูปกลมๆแบบนี้นะครับผมได้ buff เพิ่มขึ้นนะครับต่อมานะครับจะเป็นยา buff ที่อยู่ได้10นาทีนะครับผมอันนี้ก็ต้องกดทีหน่อยนะครับแล้วก็ค่อนข้างจะต้องกดตลอดเวลาด้วยนะครับผมเซตแรกที่นำให้รู้จักเลยก็คือยา3สีนั่นเองนะครับผมยาสีส้มสีออกส้มเข้มๆหน่อยออกน้ำตาลเนี่ยนะครับแล้วก็ออกชมพูหน่อยนะครับผมยา3สีนะครับผมมันคือยาเด้ง HP เป็นเปอร์เซ็นต์นะครับเนี่ย Small Life Potion นะครับเด้ง 5% ทุกๆ5วินาทีไปเลยเวลา10นาทีตายแล้วหายนะครับผมแล้วก็ยาสีส้มนะครับเด้ง7ทุกๆ4วิแล้วก็ยาสีชมพูนะครับเด้ง4ทุกๆ3วินะครับผมซึ่งไอ้3ขวดนี้ตายแล้วหายหมดนะครับกดพร้อมกันได้หมดนะครับผมเนี่ยคุณกดมาเลยแบบปึ๊บปึ๊บแบบนี้นะครับผมปึ๊บเห็นไหมคุณจะได้ buff มา3สีแบบนี้นะครับผมอันนี้แหละจะทำให้เราเด้ง HP ได้แบบค่อนข้างสบายถ้าไม่ได้โดนลุมแบบกระหน่ำมากนะแบบโดนตีนิดๆหน่อยๆเนี่ยเดี๋ยวมันก็เด้ง regen กลับมาแล้วเพราะว่าเด้ง regen เป็นเปอร์เซ็นต์เลยนะครับผมแป๊บเดียวก็เด้งกลับมาเต็มแล้วนะครับผมอันนี้แหละที่ต้องกดทุกๆ10นาทีนะครับต่อมาอีกสีหนึ่ง ก็คืออันนี้ครับผม Small Mana Potion นะครับเด้ง SP 5% ทุกๆ5วินาทีนะครับผมอันนี้ก็ตายแล้วหายเหมือนกัน ก็กดไปนะครับอันนี้ค่อนข้างจำเป็นมาก แล้วก็ให้น้อยด้วยนะครับยา3สีเนี่ยยังให้เยอะแต่ตัว Small Mana เนี่ยให้น้อยนะครับผมซึ่งบางทีเนี่ยบางอาชีพนะครับผมกด Small Mana ก็ยังใช้ SP ไม่พอนะครับผมก็อาจจะต้องถ้าเป็นกายภาพเนี่ยอาจจะต้องไปเลี้ยง Incubus เพื่อให้มันดูด SP มากขึ้นนะครับผมแต่ว่าถ้าเป็นสายเวทถ้าปั๊มไม่ทันจริงๆก็ดอกเหลืองแล้วกันนะครับดอกเหลืองเซิร์ฟ Class4ค่อนข้างถูกอาจจะแค่ 1,000-2,000 Zeny นะครับเพราะมัน drop กันเยอะมากตอนกิจอะไรพวกนี้นะฮะถ้ามันไม่พอจริงก็กดดอกเหลืองเอาของผมเนี่ยก็ฉุกเฉินก็กดดอกเหลืองเอาเลยนะครับผมแล้วก็อีกอันนึงที่เป็นยา10นาทีเหมือนกันก็คืออันนี้ครับผม Red Booster นะครับ Attack 30 M Attack 30 เพิ่ม FPD 5% นะครับลดไล่อีก5นะครับแต่ว่าลด HP SP ลง 10% นะครับผมอันนี้ก็คือเอาความแรงแลกกับเลือดนะครับผม ก็กดเข้าไปนะครับแต่ว่าพวกชูล่าเนี่ยน่าจะไม่ค่อยชอบกันเพราะว่า Tiger Cannon เนี่ยลบ Max HP มันได้ damage ที่เบาลงนะครับแต่อาชีพอื่นนี่กดไปเถอะนะครับผมแล้วก็อีกอันนึงนะครับผมที่ต้องกดเลยนะครับก็คือใบ Defense นะครับผมใบ Defense เนี่ยอยู่10นาทีนะครับเมื่อกดใช้เนี่ยคุณจะได้ Defense 500 M Defense 200นะครับผมซึ่งมันจะทำให้คุณถึกมากๆแต่บอกไว้ก่อนเลยนะต่อให้ถึกแค่ไหนโดนมอนลุมก็ตายอยู่ดีนะครับผมแต่ว่ามันก็ช่วยคุณได้เยอะนะครับผม Def 500เนี่ยจะกันได้เกือบประมาณแบบ 50% ได้นะครับแล้วก็ M Defense 200เนี่ยทำให้คุณไม่ติดแข็งไม่ติดฟอสนั่นเองนะครับก็อย่าลืมกดเข้าไปนะครับแบบนี้นะฮะโอเคทั้งหมดก็ประมาณนี้นะครับคุณดูดิครับแค่กดยาตัวเองเนี่ย buff ไปแถวครึ่งแล้วนะครับยังไม่รวมพวก buff อาชีพตัวเองอีกนะอย่างซุปโนผมเนี่ยก็มี Improve Consent AB Card Boost นะครับผมเนี่ยเกือบจะ2แถวแล้วนะครับผม ดังนั้นเนี่ยถ้าคุณเห็นแบบเอ้ยไปดูสตรีมเมอร์แล้วทำไม buff มัน 2 แถว 3 แถว ไม่ต้องตกใจนะครับ ยาเนี่ยกินไปละแถวครึ่งนะครับผมที่เหลือเนี่ยเป็น buff ของอาชีพอื่นบิชอปบาดแดนนะครับเพราะว่าเซิร์ฟนี้ skill rebalance แล้วนะครับส่วนใหญ่จะเป็น buff ติดตัวทั้งนั้น ไม่ต้องมายืนบนบากิหรือว่ายืนบนลิชแมนมิสเตอร์คิมแบบแต่ก่อนแล้วนะครับผมแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับที่ใครมาจากคลาสสิกก็ควรรู้ไว้ก็คือพวกใบเคลือบธาตุนะครับผมเนี่ย Elemental Earth Water ไฟอะไรพวกนี้นะครับผมใบเคลือบธาตุเดี๋ยวนี้เขาปรับให้ 1 ใบอยู่ได้ 30 นาทีแล้วเหมือนเราแบบเอาเสกเคลือบเลยนะครับดังนั้นเนี่ยค่อนข้างโอเค สะดวกสบายมาก ถ้าเป็นเซิร์ฟคลาสสิกธรรมดาเนี่ยมันจะอยู่ได้แค่ประมาณ 3 นาทีนะครับอันนี้เขาปรับมาแล้วนะครับก็คือ 1 ใบ 30 นาที ก็เอาไว้ใช้เก็บเวลได้ค่อนข้างสะดวกนั่นเองนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่ง ถ้ายามันหมดนะครับแต่ว่าคุณยังมีกล่องพวกนี้อยู่เนี่ยก็สามารถแกะออกมาได้นะครับก็คือ Life Potion Box เนี่ยก็จะมียา3สีอยู่ในนั้นนะครับอย่างละ 20 อันเลยนะครับ แล้วก็มีกล่องใบ Def นะครับและนอกจากนี้นะครับผมถ้าคุณมีเหรียญ Booster Coin เหลือๆนะครับผมต้องย้ำว่าเหลือๆนะคุณสามารถเรียกกระดิ่ง Booster Coin มาแบบนี้นะครับผมกดคุยนะครับผมเลือกข้อแรกแล้วก็เลือกร้านค้า Booster Coin นะครับผม มันจะมีโคตรน้ำยาอยู่อันหนึ่งก็คือ buff All in One Potion นะครับผม กดทีนึงเนี่ยคุณจะได้ buff ทั้งหมดที่ผมพูดมาเมื่อกี้นะครับผม 60 นาทีเลย และจะแถมไปพวก Time Blessing อะไรพวกนี้เข้าไปด้วยนะครับผมซึ่งตรงนี้เนี่ยบอกเลยว่ามันใช้ 20 เหรียญนะครับก็ใช้เยอะมากนะครับดังนั้นเนี่ยถ้าคุณต้องเอาเหรียญไปใช้อย่างอื่นเนี่ยก็อย่าเอามาแลกนะครับเพราะว่ามันเปลืองนะครับผมมันครึ่ง1ชั่วโมง 20 เหรียญนี่ก็หนักอยู่นะต้องเป็นคนที่แบบไม่คิดจะใช้เหรียญแล้วนะครับผมแบบทำทุกอย่างเสร็จแล้วเนี่ยแล้วค่อยมาแลกยา buff กินเล่นนะครับ ยานี้ฝากคลังได้แต่ว่าถ้าหมดกิจยาหายนะครับผม ดังนั้นเนี่ยก็แลกใช้ในกิจอย่างเดียวนะครับอ่ะโอเคครับผมทั้งหมดนี้นะครับผมก็เป็นยา buff เบื้องต้นนะครับที่คุณควรกดตอนเก็บเลเวลนะครับจะได้ไม่ตายไม่แตกตอนเก็บเลเวลนะครับผมบางคนนี่อาจจะไม่รู้ว่าเอ้ยมันต้องกดใบ Def ด้วยไม่งั้นตัวละลายนะครับผม คือมอนมันตบหนักมากนะ <laughs> ถ้าไม่กดใบ Def นี่เอาไม่อยู่จริงๆทุกวันนี้กดก็เอาไม่ค่อยอยู่นะครับผมต้องแบบโดนรุมมากๆก็ต้องมีหนีกันบ้างอะนะฮะโอเคครับผมทั้งหมดนี้เนี่ยก็เป็นพื้นฐานนะครับผมสำหรับคนที่มาเล่นคลาสสี่ใหม่ๆนะครับที่ควรรู้ไว้นะครับถ้าใครอยากได้เรื่องไหนเพิ่มเติมเนี่ยก็สามารถมาพิมพ์คอมเมนต์บอกกันได้เลยเดี๋ยวจะพยายามทำคลิปมาให้นะครับโอเคครับคลิปนี้ก็ไว้เท่านี้แล้วกันนะผมก็อย่าลืมกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับเวลามีคลิปใหม่ๆเนี่ยจะได้เข้าฟีด YouTube ครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับช่วง Kamonway ขายของสำหรับใครที่อยากสนับสนุน Kamonway นะครับก็กดจอยกดเข้าร่วมข้างปุ่ม Subscribe ได้เลยนะครับผม20 บาท 50 บาทเท่านั้นนะครับผมเป็นการสนับสนุน Kamonway ให้มีกำลังใจทำคลิปต่อไปนะครับสำหรับใครที่ไม่สะดวกนะครับสามารถกด Super Thanks มาเป็นกำลังใจให้ Kamonway ได้นะครับผมแล้วก็สามารถเลือกเงิน donate ได้เลยนะครับนอกจากนี้นะครับยังสามารถคอมเมนต์เพื่อเป็นกำลังใจให้ Kamonway ได้อีกด้วยนะครับยังไงก็ฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะครับขอบคุณมากครับ